ยืนยันเปิดตัว iQOO ห้า วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า มีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ยืนยันเปิดตัว iQOO ห้า วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปดหกห้า มีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลเผยออกมาบ้างแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO ห้า ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงเกมมิ่งรุ่นใหม่ ล่าสุดครับทาง Vivo ก็ได้ปล่อยทีเซอร์ยืนยันวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยจะเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ และยังได้ยืนยันฟีเจอร์เด่นอย่างเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ fast charge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ และใช้ชิป Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และรอมเป็นแบบมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง อีกด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นๆของสมาร์ทโฟนรุ่น iQOO ห้า ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ